มาบอกไปทัวแต่มันเป็นอย่างเบ้าคักๆเบ้าแบบบ่ต้องแปลเบิ้งกันน่ะ
เอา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 
ตรงตรง
เอาตรงตรงตรง ตรงตรงนะเพคะอันตอนนี้อัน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  อันองค์ชายนพคุณ
เออ
กับองค์หญิงอุณมณีสองคนนั้นนอนนำกันคักเนเลยฝ่าวมาบอกพ่อเมงานวิวาห์คงเลิกลมขายหนาราชวงศ์เพคะพระองค์
นพคุณกับอุ่นมานี่นอนนำกัน
ค่ะ
เจ้าไปเห็นอยู่ใส
อยู่ในห้องบรรทมเพิ่นค่ะ
มันบ่เป็นเรื่องเว้าเล่นนะ
เรื่องจริงเพคะพระองค์
ขันบ่เป็นความจริงเด้
เพิ่นนัดกันแต่อยู่สวนเมื่อคืนนี้เพคะ
ขันมันบ่เป็นความจริงเด้
ปาดคอปาดหม่อมฉันก็ได้เพคะ
ไปใสนพคุณอุ่นมานี่อยู่ใสไปลากคอมันมาเบิ่งกันนะ
รับด้วยก้าวด้วยกระหม่อมด้วยกระงอนด้วยกระหมับเพคะ
เสด็จพี่เพคะ ใจเย็นๆก่อนนะเพคะเสด็จพี่ อย่าสะหูหอนฟังลูกก่อนทั้งสองคน ถ้าเหตุผลเขามีเธอบ่จริงก็เป็นได้หม่อมฉันว่าใจเย็นๆแล้วก็ถามลูกเข้าเมืองก่อนนะเพคะเสด็จพี่ ลูกก็มาพอดีเพคะ
นพคุณอุ่นมานี่ นี่มันเกิดอย่างขึ้นนี่ลูก ฮะ พวกเจ้าเห็ดอย่างลงไปหูโตบ่นี่ มันเกิดอย่างขึ้นลูก ไอ้น้ำ แม่นมน้ำมาไล่งานให้พ่อกับแม่ฟังหมดแล้ว บอกว่าพวกเจ้าทั้งสองเนี่ย สมสู่นอนน้ำกัน มันเป็นความจริงบ่ฮะ
เป็นความจริงพะยะค่ะเสด็จ
วิ
เสด็จพี่
พิมพ์มาจากเกียรติแคน บังเกิดโมโห ปาดที่โทพระโอรสลูกพญาเมืองนี้ ถ้ามาปีขายหน้างานวิวาห์ของพังมุน อุ่นมานี่ผู้ลูกเลี้ยง ผัดเคียงซ่อนลูกผู้คิง เหตุในสิ่งบ่ถูกต้อง ผิดของหีดประเพณีลูกอับปีเนรคุณให้บุญไหว้เมืองบาน
เสด็จพี่ จังไหนก็ลูกของเฮานะเพคะเสด็จพี่
ทำประจานขายหน้าองค์ราชาพ่อกับแม่ นับตั้งแต่มือนี้ ให้หนีบ้าน ห่างนคร เวลาเออ นี้ นพคุณ เจ้าเป็นเกลียดแบบนี้ลูก ฮะ ห้ามกี้ข้างกี้หนแล้ว บอกว่าพวกเจ้าทั้งสองนี่เป็นพี่กับน้องกัน หูฮอดใสอายฮอดหัน น้ำ ปิดประตูไว้อย่าเป้าให้ไผเข้ามา
เสด็จพี่
รับด้วยเกล้าเพคะ
เสด็จพี่เพคะ ใจเย็นๆก่อนนะเพคะเสด็จพี่ เดี๋ยวเราก็น่าสิลองบอกกับลูกเองนะเพคะเสด็จพี่ นพคุณอุ่นมานี่ เรื่องที่มันเกิดขึ้นในมือนี้ ใช่ว่าแม่สิเห็นดีเห็นงามนะพวกเจ้า เป็นอย่างพวกเจ้าทั้งสอง คือบ่หูจักหักห้ามใจ ปล่อยให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นในบ้านเมืองของเฮาแบบนี้ละลูก พวกเจ้าคิดบ่ว่า ถ้าเกิดว่าเรื่องนี้มันไปถึงหูไฟผ่าประชานาราชแล้ว นี่ เสด็จพ่อของเจ้า เสด็จพ่อของเจ้าเสียเอาหน้าไปไว้ใส ขนาดลูกตัวเองนะ ยังปกครองบ่ได้ แล้วไฟผ่าประชานาราชล่ะ เขาสิเสือพอได้จังไหนฮะคิดบ่ลูก
มันบ่คิด ขันมันคิดมันบ่เหตุแบบนี้น้ำลากคอยอุ่นมานี่ไปพุ่น
โอ้ย
คุณวันนี้
เสด็จพี่
คุณวันนี้
ยังไม่ยังมันก็เป็นไปบ่ได้ลากมันไป
ลูก
คุณวันนี้
เจ้าสิวางไหน
โอ้ย
สองมือนบจอก วอนพ่อแม่ผู้มีคุณ คงเป็นบุญบุพเพพาให้หักนางผู้เป็นน้อง
เฮ้ย
คุณวันนี้ ใจไม่ป้องมานานแล้วบ่มีแนวสิเทียมทอ
ได้ยินตะทางอื่นเขาเป็นแบบนี้
ลูกบุญธรรมเสด็จพ่อ คนละขอเผาเสือขอเฟือซ้อนในบอนทันเดโน กามาควรมาบีบคั้น เสน่ห์ปานในผ้าเพียน แนบสนิทคือความหัก หักคักใจละเขานี่
ความหักนั่นละความหักของสูมันความหักแบบผิดผิด
อุ่นบันนี้เป็นเมียสอนนอนนำกันคง บ่ว่า ส่วนว่ามัสยา งานวิวาห์จงเลือกลม ลูกขอน้อม จงอภัย พ่อแม่ เสด็จพ่อเสด็จแม่พระยาค่ะ นบคุณบ่ได้กินสันๆฝากไปในดวงจิต อุ่นบันนี้สิขอมาใช้ชีวิตจนตายบ่ไหวน้อง ให้เฮาทั้งสองหักกันสนอพระยาค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
ขันบ่เอาขันบ่ให้เอากันนี่หมายถึงว่ายอมตายน้ำกัน อุ่นมานี่ พ่อกับแม่บอกคิดเลยว่า เจ้าสิเนรคุณขนาดนี้ เหตุแบบนี้มันหมายถึงว่าคนเนรคุณเนี่ย ขันหูแบบนี้บอกเก็บเอามาเลี้ยง บ่อยมันเป็นลูกกำพร้า เอามาแบบนี้จังสิแล้วขายขี้นา เฮ็ดอย่างมูจะคิด
จังไดก็ลูกของเฮาในเพคะเสด็จพี่
โอนมานี้ ผิดไปแล้ว มาตานเงียนนับผิดไป เป็นความหวังหัวใจหัก อยากอยู่เฮียงเคียง
ตาย
หลอนมาไล่ห้ามห่างมาเนี่ยนางต้องตายเนี่ย
ตายบ้างกันนะ มันตายบ้างต่อหน้าต่อตากูบ้างดู บอกว่าได้อีหลีเนี่ย
เป็นความรักมาตั้งแต่ พาน้องไว้แลกลุ่นมันพูนเอิมเหตุจังได้
คนที่หาให้ไปยังคือบ่เอา ฮะทหารเพิ่นไปยังคือบ่เอา
โลกนี้เอามาได้
เฮ้ย
โลกนี้เอามาได้ ทหารเอกขอลา นี้ โอนมานี้ขอน้องชาย น้อมอาคุณเอาองค์เอ๋
คุณมานี่
เอาเอา
ย
แล่นใส่กันแล้วบ้านี่ เอามันออกไปน้ำ
คุณมานี่
โอ้ย ตานขึ้นมาแล้ว
ถ้าลูกตายก็ยอมแล้ว ความผิดเมียนั่นคักแน่ โลกบนทางของพ่อแม่
เฮ้ย
สายเลือดแล้ว น้อสวยสา
แนวบ่อยากเห็นก็สร้างพ่อเถอะเนาะ
เวลานี้ เหตุจังใด โอ้แม่เอ๋ย
วางได้ล่ะลักนะฮะ เสพ่อกับแม่เฮ็ดจังไหน เจ้าสิว่าจังไหนมันนั่งซื่อๆอยู่ไทเดี๋ยวนี้
เสด็จพี่เพคะ ครั้งนี้ถือว่าหม่อมฉันขอ เห็นแก่ความหาของลูกเขา ให้ลูกเขาทั้งสองห่างกันนะเพคะเสด็จ
โอ้ยจังสี่แล้วเจ้ากระได มันก็เป็นน้ำแม่มันนี่แล้ว ลูกเฮ็ดผิดกระดอยังสิมาพร้อมเขาอยู่
เสด็จพี่
มันบ่แม่นแต่ว่าให้เขาเอากันแล้วมันแล้วเด้ มเหสีมนท่าสิไปเว้ากับเพิ่นว่าจังไหนฮะเคยเพิ่งผ้าอาศัยเขา ทหารเพิ่นเนี่ย เว้ากับเขาไปแล้วเป็นมันเป็นหมอให้ความหวังเขาไปแล้วนั่น มาพอดี
พระองค์
โอ้ย
ว่าต้องคิดมากพระเจ้าค่ะ ในเมื่อองค์ชายนพคุณและองค์หญิงอุ่นมณีรักกัน หม่อมฉันขอให้องค์ชายนพคุณ และอุ่นมณีคล้องรักกันอย่างมีความสุข ส่วนตัวของหม่อมฉัน ขอลาออกจากราชการ โดยบ่มีกำหนด
เอาโอ้โอ้โอ้ยจะจะจะวางสั่นนายทหารเพิ่นอย่าวางสั่นฟังพอก่อนฟังพอก่อน พอเองนี่ก็เสียใจบ่ต่างจากเจ้าเลย คิดหนักคือกันอยู่เดี๋ยวนี้เอาจังสิพอบ่ให้เจ้าไปใส่บ่อนุญาตให้เจ้าไปใส่เลย มีรางวัลปลอบใจอยู่ <laughs> ลูกสาวพอมีหลายคนตัวน้ำน้ำ
เพคะ
ลองเบิ้ง <laughs> ยิ้มใจเย็นๆไปปลอบใจเขา
หม่อมฉันไม่ต้องการ
มีด มีด
มึงอย่าอีหนาพึ่งมึง
มีด
พระองค์ หม่อมฉันทูลลาพระเจ้าค่ะ
ทหารเพิ่น ทหารเพิ่น
ทหารเพิ่น
โอ้ยทหารเพิ่น
มาเป็นตานายแท้
เป็นไดบัน
บ้านนี้เมืองนี้คือเป็นจังซี่
สาธิตบัน
คิดเบิ่งดู น้องครับอ้ายสีกัน น้องครับอ้ายสีกัน โอ้น้องครับอ้ายสีกัน
ภาษาน้องกับอ้ายสีกันคือสิบ่กล้าบอก
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ผู้เฒ่าไงเป็นผู้เฒ่าเด็กน้อยไงเป็นเด็กน้อยเนี่ยเด้อ อันใดบ่เป็นตะเว้าอย่าเว้าแม่ล่ะมานี่ ว่าหยังว่างหันเนี่ย มาใกล้ๆ เร็ว ขึ้นมาเปีย
พระองค์เพคะ
ว่าหยังว่างหัน
ขอถวายบังคมเพคะ
เออ
พระองค์เพคะ พระองค์ยุพี อยากห้องอยากไห้เด้อเวลาคิดหอดมอมฉันละอดเอาเด้ออยากไห้อยากอายเด็กน้อย
เอาจังไหนวางสั้นเนาะบาน
มอมฉันจิไปน้ำนอง พระองค์ยุพีอยากห้องอยากไห้
โอ้หมายถึงว่า ย่ายบึงนี่เป็นพี่เป็นน้องกันครับนายทหารเพื่อน
เจ้าค่ะ
อยู่กินเพิงผ้าอาศัยกันบัดนี้เกิดเหตุแบบนี้ขึ้นเครียดแท่นกัน
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเองคุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
จ้า
อยากอายที่สิอยู่ ก็เลยสิมาขอลาออก
จ้า จ้า
สำหรับเจ้าบ่เป็นอย่างดอกบึงเอ้ยบ่ต้องลาออก ไปเลย
ฮะ
ไปเลย
เอา พระองค์ก็มาหามม่อมฉันไปคะ
ห่วย
อย่าไปทลาอยู่นี่เถอะ
เสหามวิธีใดมันบ่มีหม่องเสียดายจักเม็ดอ่ะ
เอา ห้ามแน่ห้ามจักน้อยแน่พ่อเบิ่งได้นาแน่อยากอายผู้อื่นเพิ่นแหม
มึงคิดมึงคิดบ่ท่านตกมึงอย่าเฝ้าบอกว่าสิลาออกกูบอกห้ามไผเทียดิ
อย่าอยู่สลา
ทหาร ไปส่งแขก
Where I go?
ส่งแขก
Where I go?
ลูกเอามันไปส่งเนี่ย
Where I go?
ไป
พระองค์เพคะ
หูจักบ่ละทางไปมึงหูจักบ่ละทางไปกูสิบอก
Where I go?
มึงหูจักบ่ละทางไปกูสิ บอก
Where I go?
มึงบอกหาแม่มึงติดูนี่
ให้ฉันไปทางใด
โอ้ ทางไปสิอยู่แก่วัดทางทิศตะวันตก ปองขึ้นสิบทางขึ้นสิเป็นสามทาง
ตะเวนตก
มีหูสวอยู่เป็นเครื่องวงกลม มองหันสิมีล้อเลื่อนออกมีที่นอนให้ให้มึงขึ้นไปนอนเด้อบึงเด้อ พ่อจะขึ้นไปนอนแล้วได้กินฮอดน้ำบักเผากินน้ำบักเผาแล้วเขาก็สิยู่เข้าไปยู่เข้าไปแล้วเขาก็สิวีต่ำควนออกทอ บึ้ม เลย
พระองค์เพคะ
หืม
ไปเห็นเห็นม่อมฉันเบิ่งแน่ พระองค์เขาไป
กูบ่ทันหอดน้ำไป
เออฉันสิไปยี่ดอกม่อมฉันสิไปอยู่แต่ว่าก่อนสิไปให้ม่อมฉันฉันขอชายในดวงใจขอล่าชายในดวงใจนะจ้า
เอาวางไหนละกันนะ
โอ้มีชายในดวงใจสิล่าสะก่อน
เจ้าค่ะ
อยู่ใสละชายในดวงใจนั่นน่ะ
ย่านเขาเป็นห่วง
อยู่ใส
คนใดล่ะยาย
คนใด อยู่นี่มีบ่ยืนอยู่นี่หลายๆคนนี่เบิ่งดู
เอาเจ้าของเจ้าของไปอย่างคือยืนเบิดเจอเบิดใจคือสร้างตื่นรถไฟแท้
ใช่นี่
เจ้าของคือบ่ห่องห่อน้ำฉันเนี่ย
โอ้มักผู้นี้เตะ
เจ้าของ เจ้าของ
ไม่หยังครับ
เจ้าของ มีรถขี่ไปมีเก๋งขี่ไป
ว่าท่านมีครับ
บ่ทันมี
แม่นครับ
โอ้รถเก๋งกับบ่ทันมี
อ้าจะได้ขี่รถบัดนี้ล่ะ
เอากุญแจ
กุญแจรถเตะ
กุญแจยังครับนี่
กุญแจเหล้า
โอ้ย
อ๋อเจ้าของมีบ้านจ้องโมเดิร์นขี่อยู่ไปรถบ้านบ้านจ้องโมเดิร์นนา
บ่ท่านมีครับ
บ่ทันมี
แอน
เอา
เอาไม่ยังครับเนี่ย
คอน
เอาไม่ยังครับ
เอามาทุบบ้านหลังเก่าทีมเฮ็ดเอาไหม
ปาดไปได้ฮอตค้อนบัดดิ
อ่า เจ้าของ เจ้าของ เจ้าของอยู่พี่อย่าห้องอย่าไห้เด้อเขาไหนไหนบ่ไหนมันอันฉันก็สิเจ้าของเขาก็สิจากเจ้าของไปแล้วเจ้าของอยู่พี่อย่าห้องอย่าไห้เด้ออดเอา
เจ้าของ
หา
ถ้าเจ้าของไปแล้วเขาสิอยู่น้ำไผ่
จักหัวมึงแล้ว
ข้าเจ้าของไปแล้ว กลับไปเลย
ฮะ
ไปเลย
ไปเลย
บ่ต้องมาอีกเด้อ
เอาชุดกูขึ้นมา เอาชุดเพชรชุดนี้กูขึ้นมาเดี๋ยวนี้ ถอดออกมาให้กูเลย กูเอาเงินให้ไปสีดโบท็อกเฮ็ดหน้ามึงตั้งหกล้าน เงินหกล้านกูเอาขึ้นมากูมึงเอาไปเฮ็ดดังมึงกับปาดดังออกมาให้กูเดี๋ยวนี้
โอ
เอาขึ้นมา
้ เป็นอย่างคือบอสปอร์ตแล้วให้ไปแล้วจะมาท่วงขึ้นเขาจังไดว่าสปอร์ตได้ไหมคิดก่อนกันอยากให้คนให้ด้วยความหักบ่แม่นตี
ให้ให้ดูความหักดูความชนีหา
เออเอิ้นบัดนั้นบัดเอิ้นเขาเป็นลูกเป็นเต้า
ก็เป็นลูกเป็นเต้านั่นละ
ให้แล้วก็ให้เลยที่ละจะมาท่วงขึ้นที่ละ
มันบ่ซื่อสัตย์นี่แหละมันบ่ห่วงบ่ใยกันนี่แหล้ว
เอา ต้องใจกว้างๆต้องใจกว้างๆ
กว้างถือว่าเฮานี่เป็นคนใจกว้างลูกเป็นคนของประชาชน
เออ
ยามมีคนมาหักมาห่มมาหอมมีแม่หักมาเฝ้า เล่าก็สิบ่เฮ็ดให้ลูกอยากอายคน
เอามาดีแท้
เล่าก็สิย่างไปเลยไปนั่งอยู่ใต้ท้องรถบ่คิดหยังจักอย่างคิดอย่างเดียว
นั่งดีใจน้ำลูกตี
เสียใจ สิผูกข้อตาย
ไปไปไปบึงไป ให้เขาแล้วให้แล้วให้เลย
กุญแจรถกูอยู่ไสเอามา
ปอบ
ใต้ต้นจะแบงพระทางโป่งแรงดังวันวอนใจหำเหีหำหวนคิดถึงบางอ่อนมึงคือที่ใจ
เฮ้ย
เอา เพลงเพิ่นเสียเบิดเลยเวิง
ไปแล้วมึงก็บ่ไปเลยเนาะมึงเป็นอย่างมาล่อเลี้ยนอยู่นี่เพลงดังของเขาที่นั่นรักหกบนนี้นั่นรักหกบนนี้นั่น
ป้าดหกล้านบอกเพคะพระองค์
ฮะ
หกวิว
โอ้ยเถอะ
ว่าแม่นหกเม่น เพลงนี่แม่นเพลงผู้ใดร้องเหรอ
มึงบ่ต้องมาล่อเลี้ยนกูเลยไปทหารถอดเสียถอดผามนออก
เดี๋ยว ทุจะมาใกล้กู ลงมานี้ เพลงนี่เป็นเพลงผู้ใด คือที่หวงแท้
เพียงหัวหน้าเพียงหัวหน้า
หัวหน้ามันเป็นบักจังไหน
ฮันดียืนอยู่เทิงหันเดียยายเวิง
มันละบักใดล่ะ
หันแม่หัวหน้าบอยศิริชัยหันแม่
บักบอย
เออ
บักงานใหญ่ๆน่ะนะ
เอาจะว่าบากเพิ่นเป็นหัวหน้า
เป็นหัวหน้ากระจ้างหัวบอดมาแล้วกี่ที่ยังจะมาดิ
เอาจังไรจะว่าเพิ่นจีที่
ไปไปถอดเสียถอดผ้ามันออกเอาชุดแขกมันมา
เรียก เอ
ถอด
อเออ ผู้ที่สอดหาแต่แตกกี่หยัง
หัวหน้าบอกให้ถอด
ถอดออกให้มันไปแต่โต
เจ้าวะเออบักได้ใบหัวกูกูสิเหี่ยวเทบอลเออเออ
ดอกทานตะวันมันก็บ่ต้อง
นี่ อ้าวเด็กหน่อยเออ สินจะค่อยกูนี่ตาย กูอยู่แมนดอกกูไปอยู่คณะอื่นก็ได้
มึงสิไปอยู่คณะใดคณะใดสิอยากได้มึงอยู่นี่
กูสิไปอยู่คณะระเบียบ
เฮ็ดจังไหนเพิ่นจังสิรับเอามึง
กูสิไปจ้างเพิ่นให้เพิ่นรับกูนี่แล้วกูสิขายหน้าสองธง
บุย
หกล้านกูสิไปจ้างให้เพิ่นเอารับกูนี่ล้านหนึ่งมึงมีปัญหาปะ
ไปมึงก็ไปแต่โตดอกท่านแต่บ้านมึงขึ้นไม่กูเดี๋ยวนี้
เสียใจเด้อกูสิให้มึงให้หยังมุ่นกู
น้ำไปเอา กูจะเอาไว้เฮ็ดแนว
โอ้กูได้ยินแต่คนว่าขี้ที่ขี้ที่แม่นอีหลีเนาะ
สิมาจีที่จังไหนน้ำใจเพื่อนป่านทะเล
กว้างตี
เก็บ
บอก
แม่เอ้ย
เฮ็ดจังไหนเราบานนี่เฮ็ดจังไหนบุญไหวบุญไหวไปหมดเลยบานนี้ยากไปทั้งแผ่นดินเลยบานนี้
เสด็จพี่เพคะ ลองเสื่อหม่อมฉันอีกสักครั้งหนึ่งเพคะ จังใดเรื่องเล่ามันก็เกิดขึ้นแล้ว หม่อมฉันว่า ให้ลูกเขาทั้งสองนะหักกันนะเพคะเสด็จพี่ ถ้าเกิดว่าลูกของเขาคิดสั่นขึ้นมา ตัวของเสด็จพี่เองนั่นแหละเพคะ จะเป็นคนเสียพระทัยเพคะ เสื่อหม่อมฉันนะเพคะเสด็จพี่
เอาละ ตกลงเสอุ่นมานี่กับนพคุณเนี่ยเอากัน ส่วนงานพิเศษสมรสสิจัดมือใดนั่นจังคุยกันอีกเทื่อหนึ่ง แต่ว่า พี่จะต้องเดินทางไปหามเหสีมนท่าไปจัดการว่าสิเอาจังไหนกันต่อไป
เพคะเสด็จพี่
ไป
สาธุการประนมน้อม พวกพ่อแม่ที่มาซ้อม ลำเลืองแสดงอา ว่าถ้าสินบ่เก่งกาปัญญาน้อยสิคอยเติม ผู้ที่เขียนหากำลังสิริเริ่มปรับปรุงเรื่องบทละคร ฝากบทก่อนทำนองลำอาแสดงให้ดีเยี่ยม ยกดาวเทียมคอมพิวเตอร์ นำผลงานออกเสนอปรับปรุงเรื่องแนวใหม่ ให้ถึกใจผู้คิดคนกำลังเริ่มเข้าแข่งขัน ผู้จึงหนึ่งลำแบบนั้น ผู้จึงหนึ่งลำแบบนี้ ลีลาต่างกันไป คณะใดเป็นยอมรับ ก็อยู่โดน บ่มี เวน
เอาเสียงลำมาอ่อนฝากเป็นกลอนจากหนุ่มหน้ามน หนุ่มหมอลำคนจนสู่ดินรนอยู่บนเวที เห็นแฟนสนุกสนานสำราญเบิกบานไมตรี ภูมิใจได้มาลำวันนี้ขอกราบสวัสดีพี่น้องทุกคนยกมือขึ้นกราบขอบคุณเจ้าภาพผู้มีเมตตา สุดซึ้งในอุราลูกขอสัญญาด้วยเกียรติศักดิ์ศรี น้ำใจมีให้ วีระชัยซึ้งในฤดี ศรัทธาเมตตาปราณีตลอดชาตินี้จะไม่ลืมพระคุณ สุขล้นบางเอาอาป้าแม่เอาสุขล้นบางเอาอาป้าแม่ไม่หลับไม่และผมวิลาใช้ผู้น้อยยังคอยได้ส่งเสริมยังแรกเริ่มเข้าสู่วงการหากมีงานรองรับให้ผมใช้ด้วยหาดวงสวยแฟนบ่สงสารคอย คอยสารคอยคนคอยต่อยตามที่เสียว่าเห็นแฟนเป็นกรรมใดหมอลำซ้ำนี่สิดีแท้ซ้ำใด ภูมิใจได้มาลำวันนี้ ดีใจได้มาลำวันนี้ขอกราบสวัสดีพี่น้องทุกคนขอกราบมาทางด้านขวา ขอกราบมาทางด้านหน้าขอกราบมาทางด้านซ้ายแล้วย้ายขึ้นบนเวที ขอกราบขอบพระคุณนักดนตรีแสดงวันนี้ให้สนุกสนานทีมงานยังเป็นน้องใหม่จะดังขึ้นได้ต้องอาศัยแรงเชียร์อย่าปล่อยให้ใจลอยเรือถ้าแฟนไม่เอื้อคงไม่ถึงฟัง ไม่มีเงินให้ ไม่มีรางวัลให้ แฟนๆทั่วแดนรับฟังที่ท่านมานั่งคอยให้แรงใจ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่